พี่น้องสวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อนี้นะคะก่อนไปเฮ็ดงานนะคะ พี่น้อง ข่อยจะ มาเบิง สวน เล็กๆของเฮานะคะ อันมะเขือเทศเบิ่งแน่พี่น้อง มะเขือเทศข่อย โอ้ย อันกำลังแดงคักเลยค่ะ โอ้อันนั้นสีเหลืองพี่น้องนี่นี่นี่ อันนี้สีแดงนะคะ อันนี้สีเหลืองค่ะอันนี้ นี่ค่ะ อันนี้สีเหลือง โอ้สีเหลืองข้างในสุกแล้ว ข้างในก็มีเห็นบ่คะสีเหลือง นี่สีเหลือง กำลังออกลูกเยอะเลยนะคะ นี่นี่พี่น้องเต็มเลยข้างในค่ะ ข้างในก็เต็มนะคะ นี่ค่ะ สีเหลืองนะคะตำหมกฮุงเนาะ อันนี้เขาเอิ้นมะเขือเขือบ่ฮึบ้านเฮาเอิ้น มะเขือเขือน้อย เขาไปตำแจ่วตำหยังนะคะแต่ข่อยมัก อัน มะเขืออัน ประเภทมะเขือนี่ข่อยมักมะเขือน้อยๆจังซี่ค่ะตำบักหุ่งมันสิแซ่บน้ำมันหลายนะคะ นี่ค่ะ เอาอัน เอาหมากดิบกับหมากสุกหมากเหลืองมาตำปนใส่กันเนาะค่ะพี่น้องตำ บักหุ่งมันจึงมีสีสันนะคะ อันนี้ค่ะมะพริกข่อยโอ้ยแต่อีต้นสาดมึงเนี่ยมันแคะมันแกนข่อยสั่งมาใหม่แล้วพี่น้องมึงเนี่ยแคะแกนเบิดมึงเนี่ย <laughs> งึดหลายโอ้ยอันปาปริก้ามักใหญ่ๆก็ซ้ำนี่ได้ซ้ำนี้พี่น้องได้ซ้ำนี้แต่อีต้นสาดข่อยเบิ่งแหน่ได้ซ้ำนี้ซ้ำนิ้วโป้มือนี่ อันข่อยสั่ง ผักอีตูนะคะกับ มักพริกนี่แหละมาเป็นกระถางมาเป็นต้นมาเป็นอัน อันดอกเป็นผลเรียบร้อยนะคะพร้อมกินนะคะ มันปลูกบ่งามเนาะก็เลย อันนี้งามคักนะคะ มะเขือเทศใหญ่ของปีเตอร์นี่งามคักตรงนี้พี่น้องอุ้ยเท้าเกลือขึ้นมาใหญ่เลย อืม นี่นะคะ ปีเตอร์เรามากินย่างนะคะย่างมะเขือเทศ ย่างบาร์บีคิวจังซั่นนะคะพวกนี้ ดอกไม้นางก็งามงามมึงเนี่ยค่ะ งามอีหลี ดอกไม้นาง อันนี้ก็บ่จักสิเฮ็ดอีหยังกินหัวโคบีนี่ อืม มันยาวขึ้นยาวขึ้น <laughs> นี่ค่ะ นี่ก็ นี่ไปตำปนตำแจ่วละอัน อันหอมหน่อยนี่นะ นี่ค่ะ อันกำลังเป็นดอก เขือเขากำลังเป็นดอกนะคะ อันนี้ยัง เป็นดอกว่าท่านติดหมาก เป็นดอกซื่อๆว่าท่านติดหมากนะคะ เนี่ยอันนี้ยังของนางอยู่นี่ โอ้ยนางก็มักเนาะนางบอกข่อยว่าอันเจ้าอย่ากินเด้ออันนี้เพิ่นว่าปาดปานข่อยปานข่อยสิมากินอีหยังค่ะกระบองเพชร โอ้ยอ้วน งึดหลายไม่บอกข่อยว่าอย่ากินเด้อว่าซั่นข่อยมันสิกินกระบองเพชรมื้อนี้พี่น้อง งามบ่ ปีเตอร์แล้วเขามักจังซี่ล่ะค่ะเบิ่งเนี่ย เนี่ย เอ้ยเรามักแนวนี้เบิ่งแน่เรามักจังซี่แหม เนี่ยอันน้อยๆเล็กๆจังซี่เราเอา เราก็เอามาอัน ปลูกแล้วมักจั่งซี้พี่น้องเอ้ย นี่พระพุทธรูปเราก็ไปตั้งข้างหลังนั่นเลยค่ะ <laughs> เราเป็นคนมักต้นไม้นะคะ ปีเตอร์นี่เหมาะสำหรับอยู่เมืองไทยเลย ตอนเกษียณนะคะ อ้าไปปลูกไปทางเอาหล่นแหละสวนนี่ เออ ปลูกเลิศบ้านเฮามันที่พื้นที่ปลูกมันหลายนะคะ บ่คือเมืองนอก เมืองนอกนี่พื้นที่มันบ่หลาย นี่ค่ะพี่น้อง บลูเบอร์รี่นี่ก็สุกจนว่า อันข่อยก็สิเก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยก็สิเก็บอยู่ เก็บไปปั่นไปหยังอยู่บ่จักเนาะ นี่ค่ะ มันกำลังสุกหลาย นี่ค่ะ นี่สุกหลาย สุกเรื่อยๆ อืม เดี๋ยวมันก็จะเป็นดอกนะคะ บลูเบอร์รี่ อืม มันก็สิเบิดส่ำนี้แหละ ของข่อยก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่นะคะ มะเขือเทศข่อยก็ได้ ได้กินส่ำนี้ละ อืม บักพริกก็โอ้ย แก่นคักพี่น้องเอ้ย แนวแนวนี่ นี่บักพริกก็แก่นแก่นแก่น บักอันปาปริก้าใหญ่เพิ่นยังมาได้ส่ำนี้เฮ้ย ปรุงมือนี่แหม โอ้ย บ่ได้การบ่ได้การ ค่ะ ไปเฮ็ดงาน เบิ่ง มาเบิ่งคู่มื้ออยู่ค่ะ แต่ว่าคนรดน้ำคือปีเตอร์นะคะ <laughs> ข้อยก็มาเบิ่ง มาเบิ่งแล้วก็มาเก็บ เวลามันสุกข้อยก็สิเก็บไปตำบักหุ่งนะคะ อืม ตำบักหุ่ง ออกคลิปนะคะ นะคะ น้องมีส่ำนี้นะคะ ชีวิตเมืองนอกมีความสุขนะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆไปนะคะ เบิ่งมื้อนี้กะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สบายดีทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า